สวัสดีครับ อยู่กับผมแอดมินต้นนะครับ เดี๋ยววันนี้พารีวิวเตียงนอนรุ่น P21 นะครับ เป็นงานหุ้มด้วยงานผ้ากำมะหยี่นะครับ สีดำทั้งชุดเลยนะครับ แบบนี้ฮะ เป็นงานเย็บลายเบาะที่หัวเตียงด้วยนะครับ เป็นงานกระดุมผ้านะครับ ทั้งชุดนะครับที่เบาะหัวเตียงนะครับ รุ่นนี้ก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดไฟได้นะครับ ออปชั่นเต้ารับไฟเอาไว้สำหรับเสียบสายชาร์จแบตมือถือได้ แผ่นชั้นวางของตรงนี้ครับลิ้นชักสามารถถอดมาได้แบบนี้เลยครับ แล้วเราจะเจอช่องซ่อนของตรงนี้นะฮะ สามารถถอดออกมาได้แบบนี้เลยครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นช่องซ่อนของนะครับ เมื่อถอดออกมาแล้วเราก็ปิดเข้าไปแบบนี้นะครับ นี่ฮะนำลูกลิ้นชักนะครับ ปิดเข้าไปอีกหนึ่งชั้นครับ อันนี้จะเป็นออปชันของรุ่น P21 ครับ นี่ฮะ งานตัวฐานลิ้นชักนะครับ นี่ฮะ เป็นแบบนี้ครับ นี่ครับฐานแบบมีลิ้นชัก ตัวนี้เป็นฐานเบิ้ลขอบฟองน้ำหนาเย็บลายที่ฐานทั้งชุดเลยนะครับ ยังไงฝากผลงานตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ